ค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกวันนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วพี่น้อง บ่ได้พ้อกันมาหลายมื้อเนาะพอดีบ่สำบายนะ วันนี้บรรยากาศตอนนี้เป็นเวลา7โมงเช้าพี่น้องสังเกตเบิ่งว่าตอนนี้7โมงเช้าก็ยังบ่ได้แจ้งอยู่พี่น้อง ในกล่องมันจะชัดกว่าอยู่จักหน่อยนึงแต่ว่าความเป็นจริงแล้วคือมันมืดมืดแห้งนะพี่น้อง10องศาพี่น้อง10องศาฝนตกพร้อมเมื่อคืนนี่ ฝนตกนี่มาเป็นเดือนแล้วนะพี่น้องเป็นเดือนเป็นเดือนนะนะเดือนกว่าแล้วนะ เพราะว่าหน้า autumn นี่มันสิเป็น อากาศประมาณว่า มีลมมีฝนตกตกหลายกว่าไอ้ฤดูปกตินะพี่น้องแต่ว่าฤดูร้อนฝนตกบ่ก็ตกคือกันฤดูหนาวก็ตกแต่ว่า ทุกตกตลอดปีว่าซั่นซะเรื่องฝนนี่ บัดนี้มันก็หนาวลมจังซี้นะลมเฮ็ดให้ใบไม้มันโลนอีหยังจังซี้นะพี่น้อง มื้อนี้ก็ตื่นเช้าขึ้นมาโอ้เขาว่าเขาบ่ได้เฮ็ดวิดีโอมาหลายมื้อแล้วนะ มันเมื่อยนะพี่น้องเจ็บคอตอนแรกอะหวัดมันลงคอเนาะ หวัดมันลงคอหลังจากที่อันเจสสิก้าป่วยเซาแล้วข่อยก็เป็นต่อเลยนะพี่น้อง วันจันทร์เป็นตั้งแต่ วันเสาร์พุ่นล่ะวันเสาร์พุ่นล่ะพี่น้อง หรือก่อนวันเสาร์ก็บ่จักเนาะ อันบัดนี้วันอาทิตย์อ่ะเออเป็นวันเสาร์นั่นล่ะคันแม่นจำบ่ผิดเนาะคือเป็นแบบอาการมันเต็มที่นะ มื้อนี้พอวันอาทิตย์ก็ไปซื้อของอยู่พี่น้องไปซื้อของอยู่วันนี้ก็ วันอาทิตย์ก็ไปซื้อของอยู่พี่น้องวันนี้ อันเขาไปเห็นอันหนึ่งเนาะของอย่างหนึ่งเขาว่ามันของจริงอะนะ นี่พี่น้อง เขาว่าเป็นของจริงพี่น้องเขาเอามาตรวจเบิ่งแล้วมันบ่แม่นของจริงอะนะคือกันกับแขวเสือว่าซั่นซะ แขวเสือแต่ว่าเขาว่ามันบ่น่าเป็นของจริงหรอก เพราะว่าอัน แขวเสือนี่มันก็เป็นกระดูกอะนะ ข่อยมาเบิ่งแล้วมันบ่แม่นอะนะพี่น้องมันบ่แม่น อันทั้งในทั้งหยังมันก็บ่ทรงคือน่ะนะ ตอนเขาเบิ่งตอนแรกเขาก็ว่ามันก็ทรงคืออยู่นะ เขาก็เลยซื้อมาตั้ง10ปอนด์พี่น้อง เขาว่ามันแขวเสือมันบ่แม่นนะเขาเจ้า คิดว่าเขาเฮ็ดเลียนแบบเอานะพี่น้องเบิ่ง เขาว่าดีใจเบิดเพราะว่ามันเขาได้แขวเสือมาที่ไหนได้มันบ่แม่น เขาก็เลยสิเอาไปขายต่อ แต่ว่ามันคือแห้งนะพี่น้องสำหรับคนที่บ่เคยเห็นน่ะนะแต่ว่าข้อยเคยเห็น คำว่ากระดูกมันก็จักว่าพี่น้องจักสิอธิบายจังไดเนาะ อันข้อยก็เลยสิเอาไปขายต่อ ข้อยดีใจเบิดตอนแรกข้อยซื้อมานะพี่น้อง ว่าโอ้ยได้ของดีแหละบ่ได้แท้ ของปลอมก็มีหลายพี่น้องซุมื้อนี้ <coughs> ตอนนี้ข้อยสิเฮ็ดแนวกินให้เด็กน้อยเนาะ7โมงกว่าละ เฮ็ดอันนี่ละแนวเก่านี่ละพี่น้องไข่ ขนมปังชุบไข่นี่ละเฮ็ดให้เบิ่งดูแล้วล่ะ ก็สิเบิ่งอีกก็ได้ ก็สิเบิ่งอีกก็ได้นะเดี๋ยว <coughs> ข่อยใส่ขนมปัง4แผ่นเนาะเป็นแผ่นหน่อยมันจะมีแผ่นหน่อยแผ่นใหญ่สินะพี่น้อง ช่วงนี้ก็จักสิเฮ็ดวิดีโอหยังสู่เบิ่ง <coughs> ข่อยฮุกก็เว้าได้แน่ได้ปกติแหละเสียงว่ามันเป็ดนะพี่น้อง เสียงแหบว่ามันเป็ดเขาใส่รสดีนะพี่น้องสิได้นัวๆนิดหน่อยนิดหน่อย นิดหน่อยนิดหน่อย <coughs> บัดนี้ก็ตีพี่น้อง ปีนี้เป็นปีที่ ฝนตกคักตกแน่นะพี่น้อง <coughs> ตกไปทั่วประเทศโลดตกไปทั่วโลกว่าซั่นซะ น้ำท่วมไฟไหม้น้ำแข็งระเบิด น้ำแข็งระเบิดน้ำแข็งละลาย <laughs> ออกไปทั่วประเทศ นะพี่น้องก็มาซุปไข่บัดนี้ เดี๋ยวมาทอดบัดนี้พี่น้อง ตีแล้วล่ะแล้วมาทอด เจสสิก้าก็เริ่มไปโรงเรียนเมื่อวานนี้เนาะ ไปโรงเรียนเมื่อวานนี่เป็นมื้อแรกเธอก็โอเคอยู่บ่ได้ ไอบ่ได้หยังหลายแต่ว่า ถามว่าหายสนิทบ่มันก็บ่ทันได้สนิทปานใดนะพี่น้องแต่มันก็หายแล้วนะ บัดนี้ <coughs> เขาสิปิดเทอมมันวันพฤหัสนี่นะเป็นโรงเรียนแมทธิววันนี้ เขาสิส่ง ผลสอบมาให้วันที่ 23พี่น้องว่าแมทธิวสิผ่านหรือบ่ผ่านนะคันแม่นบ่ผ่านก็ไปเรียนอีกโรงเรียนธรรมดานะแต่บ่ได้เรียน grammar คันแม่นผ่านก็สิได้เรียนโรงเรียนนี่นะพี่น้อง มาทอดมันนี่พี่น้อง เมื่อวานนี่ ครูโทรมา โรงเรียนแมทธิวอ่ะครูโทรมาบอกว่า เฮ็ด <coughs> ห่อข้าวให้แมทธิวแหน่เพิ่นว่า พอดีไอ้คนเฮ็ดกับข้าวน่ะ ติดโควิดเพิ่นว่า ก็เลยได้ห่อข้าวให้แมทธิวไปโรงเรียนน่ะนะพี่น้องมื้อนี้ก็สิห่ออีก ห่อข้าวก็มีหยังมีแซนด์วิชมีหยังจังซี่นะพี่น้องแล้วแต่เฮาสิห่อไป <coughs> ไปทอดกันพี่น้อง เอา3หน่วยซะก่อน สุกแล้วบ่มันฮ้อนหรือยัง กระทะอันนี้ฮ้อนว่าฮ้อนไวไว ไม่อยากเอาไฟแห้งปานใด แปลกๆเดี๋ยวทอดกันเลยพี่น้อง คือฮ้อนนะสู เห็นอยู่บ่ล่ะพี่น้อง เอาตั้งกล้องยากยากอันนี้ครัวข่อยนะ ตั้งกล้องยากแฮะ มันฮ้อนเลยอยากเอามา sample เบิ่ง บอกว่ามันจมเอาว่าซั่นซะ เสียงแหบว่ามันเป็ด ซูมได้บ่ซูมได้บ่ ซูมปานใดพี่น้อง แมทธิวก็ส่งไอเลยนี่ โอ้ย แมทธิวเป็นสบายไหมลูก Are you coughing? แมทธิวก็11 ปี ส่งสิเป็นวัยรุ่นนะเด้อพี่น้อง หากระดาษรองก่อน จะได้ดูดน้ำมันออก นี่พี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งตอนกระทอดแล้วเลยเนาะมันจะสิบ่โดนน้องเป็นตาแซ่บบ่ ขนมปังซุปไข่ สูตรยายสุพรรณบุรี Say hello, Daddy.
Hello.
อืม เสร็จยังลูก เดี๋ยวเร็วเร็วเร็วสายแล้ว 25 แล้ว ปิดประตูด้วย Close the door. ไปส่งลูกชายไปโรงเรียนไปเนาะ
My bags
เบิ่งบ่หนาวเด้เพิ่น หมู่แมทธิว เฮ็ดราคาพี่น้อง เมียล่ะบัดนี้เมีย ชมบรรยากาศฤดูใบไม้ร่วงพี่น้อง บรรยากาศก็สิเป็นซื่นๆแซะๆจังสีเบิดเบิดเดือนเบิดนะพี่น้อง ใบไม้ก็เหลืองก็โลนเนาะพามาเบิ่งบรรยากาศ <coughs> ใบไม้เหลือง ท้องฟ้าก็สิมีแต่เมฆพี่น้อง น่า อาจสิฝนตก บรรยากาศร้อนร้อนพี่น้อง ร้อนบ่ <laughs> ก็มักมาถ่ายอยู่หม้องนี้ข้อยมักต้นไม้มันงาม คนมาออกกำลังกายพี่น้อง มาถ่ายอยู่นี่มันบรรยากาศร้อนแล้วก็เบิ่ง ห้างกาพี่น้อง ห้างกา อยู่เทิงสูงพุ่น เนี่ยผู้สาวรถหลายจักหน่อยเพราะว่า จังมาส่งลูกเข้าไปโรงเรียน เบิ่งพี่น้องบรรยากาศ <laughs> เบิ่งหน้าข้อยนำแน่ด้วยท่านผู้ชมสิหลงแฮ่งบ่ได้เฮ็ดวิดีโอดูอยู่เนาะ เป็นบรรยากาศยามมื้อเช้าช่วงนี้ ครับผู้ใดสังเกตเบิ่งก็สิรู้สึกว่า หน้า autumn นี่สิมืดเร็วนะพี่น้องบัดนี้หน้าหนาวแฮ่งมืดเร็วกว่านี้เด้2 โมงนี่ยังมืดอยู่ว่าซั่นซะ2 โมง3 โมงนี่กำลังแจ้งๆ มันก็สิบรรยากาศการมืดการแจ้งก็สิเปลี่ยนไปนะพี่น้องบัดนี้เขาก็สิตั้งว่า นาฬิกาให้มันช้าลงให้มันเร็วขึ้นแล้วแต่ ไอ้ง่าย ง่ายในการใช้ชีวิตว่าซั่นซะ อยู่นี่เนาะพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นกองเฟืองแล้วก็กองขี้งัวขี้ม้า ขี้งัวขี้ม้านี่เขาก็สิใส่ อยู่เรื่อยๆนะพี่น้อง วันนี้มีอย่างหนึ่งที่เขาใส่น้ำก็คือปูนขาวพี่น้อง ก็สิใส่ปูนขาวนำ ไอ้ที่ข้อยสังเกตเบิ่งเนาะ ข้อยมาคิดเบิ่งว่าบ้านเฮาเนาะ อันนี้เว้าสู่ฟัง บ้านเฮาเขาบ่ได้นิยมหว่านปูนขาวคืออยู่นี่พี่น้อง อยู่นี่เขาสิหว่านปูนขาวนำแน่ ใส่ปุ๋ยคอกนำแน่อาจสิใส่ปุ๋ยเคมีนำแน่อิหยังจั่งซี้นะพี่น้องเขาก็สิใส่ผสมผสานกันไป ดินมันก็เลย ดินมันก็เลยดีบัดนี้ <coughs> เวลาเขาปลูกไอ้ผักปลูกข้าวปลูกหยังสิเนาะเขาก็สิหมุนเวียนพี่น้อง เขาก็สิหมุนเวียนปลูก อาจจะเป็นปลูกข้าวปลูกถั่วปลูกดอกไม้จังซี่นะปลูกอันมันฝรั่งสินะปลูกข้าวโพด เขาสิหมุนเวียนเปลี่ยนกัน ในการปลูกพืชปลูกผักเนาะพี่น้อง พามาเบิ่งบรรยากาศเนาะเบิ่ง เดี๋ยวสิพามาเบิ่งทางผีพร้อมมันนี่ ทางผีพร้อมพี่น้อง ทางผีคันผู้ใดจำได้เนาะผู้ใดเบิ่งคลิปข่อยอยู่เป็นประจำประจำ ก็สิรู้ว่าปีก่อนนี่รุ่นก่อนนี่เขาสิปลูกดอกไม้ บัดนี้อันพอปลูกดอกไม้แล้วเขาก็สิทิ้งไว้มันบัดนี้ดอกไม้ มันก็เกิดเป็นต้นน้อยๆนะพี่น้อง ไอ้ดอกไม้มันเกิดเป็นต้นน้อยๆ ไอ้พอส่ำหนึ่งอะนะพี่น้องพอประมาณคืบหนึ่งนี่เขาก็สิไถ ข้อยเห็นในนี่เขาก็สิไถกลบพอไถกลบแล้วเขาก็สิหว่านข้าวพี่น้อง อันนี้เป็นข้าวอาจจะเป็นข้าวสาลีหรือข้าวบาเล่ก็บ่แน่ใจเนาะพี่น้องมันสิมีอยู่สองอย่างเนาะข้าวสาลีกับข้าวบาเล่ มันสิมีไอ้ข้าวตัวนี้มันสิมีอยู่สองอย่างมันสิมีแบบ มันสิไอ้อันฮวงมันสิคนละแบบดอกข้อยบ่รู้ว่าอันใดมันเอิ้นข้าวสาลี อันใดมันเอิ้นข้าวบาเล่นะพี่น้อง แต่ว่ามัน ฮวงมันสิแตกต่างกันอยู่เนาะเบิ่ง งามพี่น้อง งาม บ่มีหญ้าเลยตัวนี้ ไอ้ทุ่งนี่ เขาก็ฮู้ก็ไถ วันนี้เนาะขี้ดินเขาพี่น้องมีท่านผู้ชมถามว่า คือมีแต่ขี้หินแท้ เพราะว่าหยังบ่ เพราะว่าอยู่นี่ส่วนมากเขาสิ ใช้เครื่องอาจจะเป็นเครื่องไถเครื่องปั่นเครื่องหว่านเครื่องต่างๆสิเนาะ เขาสิเอาขี้หินน่ะนะพี่น้อง หินบดน่ะ มาหว่านใส่ให้มันทั่วหน้าพี่น้อง เพื่อหยังบ่เพื่อว่า หากมันสิได้มี อิหยังล่ะมีแอร์นะพี่น้องมีอากาศมี บ่ให้มันดินแน่นว่าซั่นซะ <coughs> บ่ให้มันดินแน่นน่ะนะพี่น้อง บรรยากาศ ยามมื้อเช้า เว้าบ่หลายเว้าหลายบ่ได้เดี๋ยวมันสิไอพี่น้อง เห็นโบสถ์ก็แม่นเห็นบ้านฮอดบ้านแล้วพี่น้อง มาถ่ายโบสถ์ระยะไกลให้เบิ่ง นี่รถโรงเรียนแมทธิวพี่น้อง รถคันนี้เป็นรถโรงเรียนสเตอร์ตันไบสโตร์ แดดออกหล่ะว่าหันนี่ครึ้มเห็นบ่ แดดออกแจ้งจังปางพี่น้อง แดดออกค่าเดี๋ยวก็ยุบพี่น้องแดดยุบอีกแล้ว แดดออกแดดยุบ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  สิพามาเบิ่งต้นเมโพเมโพเมโพ ก็สอดพี่น้องสีมันงาม แม่ที่เขาก็ว่าสิถ่ายรูปแม่ที่ว่าโอ้ยแม่เพิ่นว่า ก็แค่ต้นไม้เพิ่นว่า เบิ่งพี่น้องงามบ่ คลิปนี้ก็ซ้ำนี่ล่ะพี่น้องเจอกันคลิปหน้ามีหยังดีๆสวยๆงามๆเดี๋ยวสิมาเว้าให้ฟังเนาะ วันนี้ก็พามาเบิ่งบรรยากาศ ฤดูใบไม้ร่วงเนาะว่ามันเป็นแนวใดพี่น้อง บรรยากาศชื่นๆแซะๆฝนตกลิ่นๆลมๆนั่งสิล่ะพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ